เปิดข่าวเด่นเจาะประเด็นดัง
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับท่านนะครับจะมาพูดคุยกับเรานะครับแล้วก็มา พูดถึงแนวทางว่าจะอย่างไรแล้วก็จะขอคำยืนยันจากท่านว่าวันนี้ท่านยังจะยืนยันอยู่เหมือนเดิมไหมนะครับว่าจะไปชี้แจงนะครับข้อกล่าวหาด้วยตัวท่านเองสวัสดีครับท่านนิคมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณสุวรรณคุณเยาวลักษณ์สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ
ครับต้องขอถือโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่ด้วยครับไม่ได้พูดคุยกันนานแล้วสวัสดีปี
ค่ะ
ครับ
ใหม่ครับ
สวัสดี
สวัสดี
ท่านนิคมครับ
ปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่ครับ
ครับ ท่านครับวันนี้ยังยืนยันอยู่เหมือนเดิมนะครับว่าจะไปชี้แจงแถลงคดีด้วยตนเอง
ครับก็ยืนยันครับ
ครับ
ค่ะ
ผมจะไปตนเองนะฮะแล้วก็พร้อมกับ
ครับ
เพื่อนสมาชิกวุฒิสภาอีก5ท่าน จะมาครบหรือเปล่าก็ไม่ทราบเพราะผมเพิ่งได้รับแจ้งเมื่อคืนนะว่าอนุญาตให้5คนตามที่ผมขอแต่
ครับ
อืม
เดิมที่มีหนังสือตอบประมาณนั้นบอกจะให้แค่2คน
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
หมายถึงว่าเพื่อนอดีต วุฒิสมาชิกทั้ง5คนนี้สามารถเข้าไปนะครับในห้องประชุมได้
ครับครับเข้าไปฮะไปนั่งฟังนะครับ
อืมครับ
ช่วยผมเรื่องเอกสารนะฮะแต่
ค่ะ
ครับ
ว่าไม่มีสิทธิ์ไม่มีในการที่อภิปรายนะครับ
ครับ
แล้ว 5คนนี้ผมก็มาครบ
ค่ะ
ทั้ง4ภาคนะฮะ
ครับ
ค่ะ
4ภาคเลยนะก็คือผมว่าไปภาคใต้ภาคเหนือ
ครับ
ภาคเหนือตอนล่างตอนบนตอนล่างภาคกลางภาคอีสานแล้วก็ภาคตอนออกมาครบ
ครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ตรงนี้ในส่วนของการหนึ่งหลักก็คือการให้กำลังใจสองเนี่ยก็คือว่าเอามาครบทุกภาคเนี่ยมันมีนัยยะอะไรหรือมีความหมายอะไรไหมครับท่านครับ
ก็อย่างนี้ครับคือพวกเรานั้นที่ถูกกล่าวหานั้นล้วนแต่เป็นสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้งคือประชาชน
ครับ
ค่ะ
เลือกตั้งทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ พวกเราถูกถอดถอนโดยกระบวนการโดยที่เรา ไปใช้อำนาจหน้าที่ตามอำนาจหน้าที่ของเราที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญแล้วถูกถอดถอนเนี่ยผมว่า
ครับ
ค่ะ
พ่อพี่น้องทั่วประเทศนั้นสนใจแล้วก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะไอ้ตัวแทนของเขาเนี่ยไปทำความผิดหรือเปล่า
ครับ
วันนี้ถ้าดีนะฮะวันนี้ถ้าจะให้ดีนะครับอยากจะขอให้ทางท่าน
ฮะ
ประธานสนชเนี่ย ช่วยประสานกับ NBT นะขอให้ถ่ายทอด
ครับ
เพื่อประชาชนทั่วประเทศเนี่ยประสงค์ที่จะฟังและติดตาม
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ฮะ ตอนนี้นะก็ ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับเพราะว่าท่านประธานพรเพชรออกมาพูดเองนะครับว่าข้อเรียกร้องมีการถ่ายทอดสดผ่านช่อง 11 นั้นได้มีการถ่ายทอดภาพและเสียงผ่านสถานีวิทยุและโทรทัศน์ทางรัฐสภาอยู่แล้วก็เหมือนกับคำตอบที่ในส่วนของวุฒิสภานะครับในสมัยของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับเคยให้คำตอบทั่วๆไปก็บอกว่าอยู่ที่การตัดสินใจหรือว่าดุลพินิจของสื่อในการที่จะตัดสินใจว่าจะพ่วงสัญญาณเผยแพร่หรือไม่นะครับ ท่านครับตรงนี้มาถึงเรื่องของกระบวนการนะครับหรือวิธีการที่มีการปรับเปลี่ยนซึ่งก่อนหน้านี้บอกว่าจะใช้กรรมาธิการจำนวน 21 ท่านแต่ตอนนี้ปรับเปลี่ยนเหลือ 9 ท่านแล้วก็มีรายชื่อที่จะเสนอนะครับให้สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติพิจารณานะครับในวันนี้เนี่ยนะครับตรงนี้ท่านเห็นยังไงครับที่มีการปรับเปลี่ยน
ครับก็ผมคิดว่าคงจะดูจากจำนวนคำถามแล้วนะฮะ
ครับ
คำถามที่ท่านสมาชิกซึ่งเมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายของการที่จะส่งคำถาม
ค่ะ
ครับ
ครับให้กับทางสภาก็คงดูแล้วว่าคำถามเนี่ยคง มีปริมาณไม่เท่ากับท่านกรรมาธิการ
ครับ
เดี๋ยวท่านตั้งไปแล้ว คนหนึ่งถามคำถามเดียวแต่คำถามสมมติมีแค่10เนี่ยอีก11คนอีก14คนก็ไม่ต้องถามนะครับ
ครับ
ค่ะ
ผมคิดว่า เขาปรับเปลี่ยนสัดส่วนให้เข้ากับจำนวนคำถามมากกว่าครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับในกรอบของการพิจารณาทางสนช.ก็พูดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าไม่ได้พิจารณาว่าด้วยเรื่องของรัฐธรรมนูญปี 2550 นะครับแต่พิจารณาตามกฎหมายของปปช.ในฐานะของผู้ที่ถูกร้องในเรื่องนี้มองยังไงฮะ
ครับก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับเพราะว่าการที่จะพิจารณาโทษความผิดใครนั้นต้องมีกฎหมายรองรับว่าเป็น
ครับ
ที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะว่ามีความผิด แต่ที่กฎหมายฉบับนั้นถูกยกเลิกไปแล้วนะครับ แล้วถ้ากฎหมายลูกถึงปปชเนี่ยเป็นกฎหมายถึงบอกถึงกระบวนการวิธีการนะที่จะ
ครับ
ค่ะ
ไต่สวนวิธีการต่างๆนะครับ ก็แต่ไม่ได้บอกถึง ความผิด
ครับ
ที่จะมาเป็นข้อกฎหมายถึงความผิดที่ปรากฏอยู่ในกฎหมายที่ใช้อยู่ปัจจุบันเพราะพวกผมนั้นไม่ได้ถูกกล่าวหาโดยรัฐธรรมนูญชั่วคราวฉบับนี้เลย
ครับ
นะครับไม่ได้ถูกนะฮะ
ฮะ
และโดยเฉพาะยิ่งถ้าไปดูคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญอย่างชัดแจ้งอ่านให้ละเอียดนะ
ครับ
ค่ะ
อ่านให้ละเอียดอีกทีไม่มีคำไหนที่บอกว่าพวกผมนั้นกระทำหน้าที่หรือจงใจทำความผิดเลยนะครับเพียงแต่กระบวนการในการนั้นมันไม่ชอบ
ครับ ครับ
นะครับ
ฮะถ้าจะมากับ ขออนุญาตนิดนึงครับท่านถ้าจะมีความเห็นหรือว่ามีความต่างในการโต้แย้งว่าด้วยเรื่องของกระบวนการในการที่จะนะครับบอกว่าเอ๊ะก็มันก็มีกรณีเสียบบัตรแทนกันอันนี้มันต้องแยกคนละประเด็นใช่ไหมฮะ
อ๋อมันคนละเรื่องเลยฮะ
ครับ
คนละเรื่องเสียบบัตรเพราะว่าท่านก็ไปพูดเสียบบัตรเนี่ย
ฮะ ครับ
คนที่เป็นประธานนะฮะไม่สามารถจะรู้ได้ว่าใครเสียบบัตรแทนกัน
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้มันต้องแยกนะครับ
ครับ
ท่านก็ไปว่า
ครับ
กับผู้ที่มีหลักฐาน่เขาเสียบบัตรครับที่กระทำนะครับ
ที กระทำ ครับ
ถ้าจะมาเหมาคนเป็นประธานไม่ได้
ฮะ
แต่วันนี้ก็จะเป็นประวัติศาสตร์นะของโลกนะประวัติศาสตร์ของโลกผมว่าหมายของประเทศไทย
ครับ ฮะ
ที่ประธานสองสภานะถูก ถอน
ครับ
ไม่มีในโลกยังไม่ผมกำลังดูว่ามีในโลกนี้มีประเทศไหนบางที่ประธานถูกถอดถอน
ครับ
โดยที่ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายตาม
ค่ะ
ข้อบังคับที่รัฐธรรมนูญ กำหนดให้ออกไว้
ครับ
ค่ะ
กำหนดไว้นะครับ
ฮะครับใน ช่วงที่ผ่านมาได้มีโอกาสได้คุยหรือว่าปรึกษาหารือในเรื่องของการชี้แจงกับท่านสมศักดิ์บ้างไหมครับท่านครับ
ไม่เลยฮะ
ฮะ
ค่ะ
ผมเจอท่านที่งานศพอยู่ครั้งเดียว
ครับ
ถามว่าท่านจะมาไหม ผมยังไม่มั่นใจว่าท่านจะมาเปล่านะ
ครับ
ครับเพราะว่า ก็แล้วแต่นะดุลพินิจของท่านนะครับแต่ว่าผมต้องใช้โอกาสนี้นะในการ
ครับ
ค่ะ
ชี้แจงโดยยิ่งเพื่อนสมาชิกที่สภานิติบัญญัติถือว่าเป็นสภาเดียวกัน
ครับ
ถือว่ากระบวนการนิติบัญญัติคือพวกเราในสภานั้นกำลังถูกก้าวละเมิด
ครับ
นะเพราะถ้าวันหนึ่งนะถ้าเกิดมีใครร้องท่านอย่างที่ร้องผม
ครับ
แล้วเอิญองค์กรนั้นรับ ท่านก็จะโดนอย่างผมนะทั้งที่กฎหมายบัญญัติไว้แล้วว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของท่านใครจะนำมีเอกสิทธิ์คุ้มครองนะใครจะนำไปฟ้องร้องหรือไปทางอื่นไม่ได้
ครับ ครับ
อืมค่ะ
นะครับ
ครับ
นี่ขนาดมีเอกสิทธิ์คุ้มครองนะยังเป็นอย่างนี้นะครับเพราะวันนี้ผมก็จะชี้แจงโดยข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย
ครับ
แล้วหลักฐานทั้งหมด
ค่ะ
ไม่ว่าหลักฐานที่จะเป็นบันทึก การประชุม
ครับ
หลักฐานที่เป็นเรื่องของกรรมาธิการวันนี้ผมขอให้เขาแจกนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เอาเอกสารของรายงานของกรรมาธิการนั้น ไปแจกให้ท่านสมาชิกด้วย
ครับ
ท่านจะได้ดูประกอบนะว่าสิ่งที่ผมชี้แจงสิ่งที่ถูกกล่าวหานั้นอะไรคือความจริงอะไรคือความเท็จ
ครับ
อะไรคือเหตุการณ์ณขณะนั้นความจริงน่าเสียดายนะฮะ
ค่ะ
วันนั้นถ้าเกิดเขารับ แผ่นซีดีของผม2แผ่นจาก 91แผ่นผมย่อยเหลือ2แค่2แผ่นถ้าเขารับแล้วไปดูนะก็จะเห็นภาพชัดเจนว่านี่คือการเมือง
ครับ ครับ
คือการเตะการสร้างความวุ่นวายปั่นป่วน แล้วเป็นกฎหมายฉบับเดียวตั้งแต่เราเปลี่ยนแปลงการปกครองมา82ปีนะฮะ
ครับ
วุ่นวายที่สุดฮะคือกฎหมายฉบับนี้
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
นะครับ
ก็เรียกว่าวันนี้นะครับจะถือว่าเป็นการพิจารณาการถอดถอนที่เป็นบรรทัดฐานไม่ต่างจากคำพิพากษาของศาลฎีกาในคดีความต่างๆเพราะว่ามันจะเป็นบรรทัดฐานไว้ว่าสามารถกระทำได้กระทำไม่ได้แล้วก็มันจะเดินหน้ากันต่อไปอย่างไร ท่านนิคมฮะในเรื่องนี้เนี่ยนะครับกังวลไหมฮะว่ากระบวนการในการถอดถอนตรงนี้จะเป็นอย่างไรหรือว่ามั่นใจแค่ไหนว่าเมื่อไปตามกระบวนการแล้วเมื่อตอนที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติจะต้องพิจารณานะครับว่าจะถอดถอนหรือไม่ถอดถอนเนี่ย จะเป็นอย่างไร
ครับถ้าถามผมผมกังวลนะผมไม่กังวลนะทุกวันนี้ผมก็มีความสุขดีฮะยังปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมนะทำหน้าที่ในบ้านทำหน้าที่อย่างที่ผมชอบนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่กังวลนะผมเชื่อว่า หลังจากที่ท่านสมาชิกนะฮะสภานิติบัญญัติได้ฟังข้อกล่าวหา
ครับ
ได้ฟังข้อโต้แย้งชี้แจงหักล้างและผมเชื่อว่าท่านมีดุลยพินิจ มีเหตุและผลนะ
ครับ
ที่จะพิจารณาผมเชื่อว่าท่านจะไม่พิจารณาโดยความที่อารมณ์หรือความที่เกลียดชังกันมาพิจารณานะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ผมเชื่อนะแล้วผลจะออกมาไงนั้นผมยอมรับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าโดยกระบวนการ
นะ ถ้าผมจะ เป็นรัก5 ปีก็ไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
ก็จะบันทึกเอาไว้ประวัติศาสตร์จะได้บันทึกเอาไว้นะครับวันนี้ไปต้องการประวัติศาสตร์ประชาธิปไตยได้บันทึก
ครับ
เหตุการณ์ได้บันทึก หลักรายการหลักฐานต่างๆเอาไว้ในประวัติศาสตร์นั่นนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านนิคมไวยรัชพานิชมากครับที่ให้เกียรติกับทางรายการครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะคุณนิคมไวยรัชพานิชนะคะอดีตประธานวุฒิสภาค่ะ
ครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังฮะมาย้อนถึงกระบวนการในการดำเนินการถอดถอนกันสักนิดหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ เปิดข่าวเด่นเจาะประเด็นดัง